คุณผู้ชมครับเริ่มต้นข่าวสารวงการบันเทิงนะฮะจะบอกว่าเรื่องนี้กำลังเป็นที่จับตามองของคนในสังคมนะพี่ทูนนะครับพี่ทูนหิรัญทรัพย์นะครับกรณีที่ถูกวัยรุ่นเข้ามาทำร้ายร่างกายก่อนหน้านี้หลายคนเป็นห่วงเหมือนกันนะคือพี่ทูนถึงขั้นว่ามาแจ้งความสองวัยรุ่นย่านคลองถมนะครับมาทำร้ายที่ใบหน้าและดวงตาอาบเลือดก็หวั่นเหมือนกันเพราะว่าพี่ทูนเนี่ยมองไม่เห็นไปแล้วข้างนึงอีกข้างนึงเนี่ยก็มองไม่ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถูกทำร้ายที่ตาอีกต่างหากแจ้งความไปแล้วนะครับสิบเอ็ดมิถุนายนที่ผ่านมาล่าสุดพี่ทูนมาพร้อมทนายเจมส์ครับแล้วก็ผู้ปกครองของวัยรุ่นทั้งสองคนมาที่สน.พลับพลาชัยหนึ่งก็คือที่แจ้งความนั่นแหละไกล่เกลี่ยกันครับกับข้อพิพาทที่มีคดีทะเลาะวิวาทซึ่งฟังให้ดีนะฮะ
ครับ
ทั้งสองฝ่ายประสงค์ไม่ดำเนินคดีต่อกันทั้งทางแพ่งและอาญา
โดยพนักงานสอบสวนนะครับได้ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน ภายหลังจากที่ดำเนินการเสร็จสิ้นนะครับ ทั้งสองฝ่ายได้กอดกันแล้วก็ยกมือไหว้ขอโทษกันนะครับ ก่อนจะแยกย้ายเดินทางกลับบ้านไป ทางด้านทนายเจมส์นะครับได้โพสต์เรื่องราวเพิ่มเติมระบุว่าจบกันด้วยดีครับ เคลียร์ใจกันแล้วต่างฝ่ายต่างขอโทษกันไม่ติดใจเอาความกัน ขอแก้แก้ข่าวหน่อยนะครับ น้องเป็นหลานเจ้าของร้านไม่ใช่ลูกจ้างนะครับ ไม่ใช่มาเฟียตามกระแสข่าวก่อนหน้านี้ จบครับแยกย้ายกันไปทำงานตามหน้าที่นะครับ นี่คือการแถลงของทนายเจมส์นะ ก็เรียกว่ายอมความกันไม่เอาเรื่องกันเนาะพี่แอมเนาะ
ซึ่งซึ่งเราก็ดีใจนะอยากให้เป็นแบบนี้แหละไม่อยากให้เป็นเรื่องเป็นราวนะครับสุดท้ายก็แยกย้ายกันมา
ใช่ครับ อืม อืม
แยกย้ายกันไปทำมาหากินกันต่อ
ครับผมเรื่องนี้จบเนาะ